หาดคุ้งวิมาน จุดชมวิวปากน้ำแขมหนู
เนี่ยทะเลเนี่ย รถทัวร์มาแล้วเนี่ย นี่วัด งาม สวย
หาได้หายัง
หายแล้วนี่ ไหนก็ได้ที่รางวัลที่หนึ่งที่นี่ สวยจัง สวย
เป็นสแตนเลสเหรอ
แบบบูรณะ
ใช่
สี
เป็นเหมือนนั่นเนอะ เป็นเหมือนกระเบื้องเนอะ ใช่ไหม
ใช่ เขากำลังบูรณะ
คนเยอะอยู่นะ
เนี่ยเขาจะออก ออกไปตรงนู้น นี่เราเข้าทางนี้ไม่ได้เข้าตรงนี้ได้ไหมลูก เข้าหาที่จอดตรงนี้ได้ไหม
คนเยอะนะ ขอบคุณครับ
คนเยอะอยู่นะเนี่ยวัดนี้สวยมากเลย
กันอยู่ ต่อแผ่นละ100 บาทครับสองแผ่นก็200 บาทนะฮะสองแผ่น200 บาทเขียนชื่อ นามสกุลพร้อมด้วยอุทิศบุญให้แก่ใครกันบ้างจะเป็นพ่อแม่บิดาอะไรก็แล้วแต่นะ เราเขียนลงไปในแผ่นกระเบื้องเพื่อจะได้ให้ทางวัดนำขึ้นไปทำการมุง บนหลังคาด้านบนนู้นนะครับ เปรียบเสมือนสวงสวรรค์ที่ ชั้นดาวดึงส์ อยู่ด้านสูงมองแล้วรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจที่เราทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพนะครับ ช่วยกันมุงให้โบสถ์หลังนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครับโดยเฉพาะส่วนบุญนั้นก็ไม่ได้เฉพาะท่านที่ทำนะท่านจะได้น้ำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพชนของเราทุกคนที่ท่านนะมาเราทุกเลย นะ ที่ได้ร่วงรับไปแล้วนะครับได้รับอานิสงส์ผลบุญ ของการที่เราเป็นลูกหลานได้ ทำการมุงหลังคาโบสถ์สีน้ำเงินกันในวันนี้ แต่ละวัดนะครับก็สร้างกันเสร็จแล้ว ยังอยู่ที่ วัดปากน้ำแขมหนู ตำบลตะกาศนอกอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรียังมีนะครับที่ยังคอยรับสายทานศรัทธา จากบรรดาพี่น้องกันอยู่เนาะ รับมาได้มาเสริมบารมี12 ราศีก็เชิญนะ เขียนชื่อนามสกุลพร้อมด้วยปีวันเดือนเกิดของท่านลงไหนครับลงในใบ ที่ทางวัดจัดมอบไว้ให้นะครับ ท่านเกิดปีวันเดือนอะไร วันนี้วันที่8อุทิศส่วนบุญให้แก่ใครบ้าง นะ แล้วจากนั้นก็หยอดใส่ลงไปในหีบศพนะครับส่วนหนังสือที่ท่านเขียนรายชื่อของท่านที่ ลงบนบันไดนั่นก็ใส่ไว้ในบาตรนะครับใส่ไว้ในบาตรเพื่อ มากพอสมควรแล้วพระท่านจะได้นำไป บังสุกุล
ได้ถ่ายหน่อย
นะ อุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่ ผู้มีพระคุณแก่เราเนาะ ท่านจะได้อนุโมทนาบุญและเราจะได้รับผลของการที่ เราได้กระทำไปเพื่อความสุขความเจริญ ครับจะไม่ติดขัดในด้านหน้าที่การงาน ตาโบสถ์เต็มแล้วท่านจะมาบริจาค เป็นเจ้าภาพ ขอให้ท่านอยู่ แผ่นละ100 บาทครับ2 แผ่นก็200 บาทนะฮะ2 แผ่น200 บาทเขียนชื่อ นามสกุลพร้อมด้วยอุทิศบุญให้แก่ใครกันบ้างจะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่นะ เราเขียนลงไปในแผ่นกระเบื้องเพื่อจะได้ให้อาจารย์ ท่านขึ้นไปทำการโบสถ์ บนหลังคาด้านบนนู้นนะครับ เปรียบเสมือนสวงสวรรค์ที่ ชั้นดาวดึงส์ อยู่ด้านสูงมองแล้วรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจที่เราทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพนะครับ เฉพาะส่วนบุญนั้นก็ไม่ใช่เฉพาะท่านที่ทำนะท่านจะได้น้ำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพชนของเราทุกคนที่ท่านน้องอาอะไรก็แล้วแต่ นะ ที่ได้ร่วงรับไปแล้วนะครับได้รับอานิสงส์ผลบุญ ของการที่เราได้ร่วมกันได้ ทำการมุงหลังคาโบสถ์สีน้ำเงินกันในวันนี้ แต่ละวัดนะครับก็สร้างกันเสร็จแล้ว ยังอยู่ที่ วัดปากน้ำแขมหนู ตำบลตะกาศเงาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรียังมีนะครับที่ยังคอยรับสายทานศรัทธา จากบรรดาพี่น้องกันอยู่เนาะ รับมาแล้วก็ดอกท้อ ต่อชะตาเสริมบารมี12 ราศีก็เชิญนะ เขียนชื่อนามสกุลพร้อมด้วยปีวันเดือนเกิดของท่านลงเลยครับลงในใบ ที่ทางวัดจัดมอบไว้ให้นะครับ ท่านเกิดปีวันเดือนอะไร วันนี้วันที่8วันที่10วันนี้อย่างไรบ้าง นะ แล้วก็หยอดใส่ลงไปในหีบศพนะครับส่วนหนังสือที่ท่านเขียนรายชื่อของท่านที่ ลงบนบันไดนั่นก็ใส่ไว้ในบาตรนะครับใส่ไว้ในบาตรเพื่อ มากพอสมควรแล้วพระท่านจะได้นำไป บังสุกุล นะ อุทิศบุญผู้มีพระคุณแก่เราเนาะ ท่านจะได้อนุโมทนาบุญและเราจะได้รับผลของการที่ เราได้กระทำไปเพื่อความสุขความเจริญ ครับจะไม่ติดขัดในด้านหน้าที่การงานถ้าหากว่าหลังคาโบสถ์เต็มแล้วท่านจะมาบริจาค เป็นเจ้าภาพ
วัดโบสถ์สีเงินวิวสวยมากจังหวัดจันทบุรี ใช่ ถูกอยากจะ นั่นหลังโบสถ์วาดภาพ อยากจะ ทำบุญอ่ะ อยากจะทำบุญวาดภาพอ่ะ วาดภาพผนังอ่ะ วาดผนังโบสถ์อ่ะเนี่ยต้องไปไอ้นั่นน่ะกระเบื้องแล้วเพราะเขาจะเอากระเบื้องขึ้น นะ เดี๋ยวไปบริจาคตรงกระเบื้องนี่ ก่อน ไม่เป็นไรทำขอให้เรา สิ่งดี
ขอให้กลับไปที่เปิดร้านขายยำก็ขายได้วันละ 20-30 ชุด
ใช่ให้ค้าขาย